แล้ววันนี้เนี่ย
ไปซะแล้ว อืม
ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยนะคุณเอกพัฒน์ว่าโอกาสรอดเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยโอ้โหมุ่งหน้ายื่นเรื่องตรวจสอบนะ
ครับ อืม
วันนี้คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ไปยื่นหนังสือให้ตรวจสอบเลยฮะ ไปยื่นหนังสือถึงใครฮะนี่เลยฮะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท
ครับ
ประธานกรรมาธิการ พิจารณา เรื่องของการโกงเนี่ยนะครับของสภาผู้แทนราษฎรนี่นะฮะ ไปยื่นถึงท่านเสรีพิศุทธ์เลย บอกพิจารณาหน่อยนะครับท่านเรื่องของเสียงคุณแรมโบ้นี่นะครับน่าจะเข้าข่ายความผิดหลายเรื่องเลยนะทั้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทั้งทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในการใช้เงินซื้อเสียงนะครับทั้งการแจ้งรายการตัวเลขค่าใช้จ่ายเป็นเท็จแล้วก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการเนี่ยเอื้อประโยชน์บุคคลใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะวันนี้มายื่นถึงท่านเสรีพิศุทธ์นะครับแล้วขณะเดียวกันวันนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะไปยื่นกับปปช.ด้วย
อืม โอ้
นะ คุณสมชัยเนี่ยก็บอกให้เวลากกต.ถึงหลังสงกรานต์ ให้เวลาถึงหลังสงกรานต์ถ้าหลังสงกรานต์ยังไม่มีการชัดเจนเดี๋ยวจะมาถามอีกครั้งหนึ่ง จะมาทวงถามความชัดเจน นี่อาจารย์ไปเองฮะวันนี้ เอาเอกสารไปพร้อมเลย
อ้าวแล้วคุณเสรีว่าไงเออ
ขณะเดียวกัน คุณเสรีพิศุทธ์เองนะครับบอกว่ามี2ประเด็นที่ผิดชัดเจน1คือพรบเลือกตั้ง ซึ่งต้องถามว่าคุณเสรีกลใช้เงินเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่าเพราะเขากำหนดให้ใช้คนละ1.5
ครับ
ล้าน แต่ในคลิปเสียง
อืม
บอกว่า100 ล้านแล้วจะไปยืมอีก15 ล้านประเด็นที่1 ประเด็นที่2ความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา149ความผิดเป็นพนักงานเรียกรับทรัพย์สินเอื้อต่อประโยชน์ตัวเองหรือผู้อื่นและมาตรา157ปฏิบัติหน้าที่เราไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต
อืม
เราไปฟังเสียงท่านเสรีพิศุทธ์บางช่วงบางตอนฮะ
ง่ายกว่าง่ายกว่าง่ายมากๆเลย ในการยืมเพื่อยังต้องหาพยานหลักฐานอื่นเยอะแยะนะครับต้องไปดู ถึงต่างประเทศนาฬิกาที่ใครสั่งเข้ามาอะไรต่างๆอันนี้มันง่าย เหมือนแจ้งความเท็จของคุณศิระก็ง่าย นะครับ
คุณเสรีครับตรงนี้ท่านนายกก็ออกมาพูดไกลๆแล้วเนี่ยครับผมบอกว่าตรงนี้ให้โอกาสแรมโบ้แก้ตัวอีกครั้งเนี่ยครับ ท่านเสรีมองถ้อยคำของนายกในการออกเรื่องนี้ยังไงครับ
ให้แก้ตัวอีกครั้งมันก็พูดได้นะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ตรวจสอบ นะไอ้การกระทำที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะมันผิดไหมแล้วคุณจะต้องดำเนินการตามหน้าที่ในฐานะผู้บังคับบัญชานะ ตำรวจก็มีลงโทษ นะกักขังกักยามปลดออกไล่ออก ทั้งนี้ถึงแม้จะไม่มีอัตราโทษเพราะเป็นนักการเมืองนะ เมื่อคิดว่ากระทำความผิดก็ต้องดำเนินการ ปลดออกดิ เหมือนอย่างคุณธรรมนัสทำไมคุณปลดเขาออกอ่ะ ถูกไหม ไอ้นี่มันก็ชัดเจนทำไม จะบอกให้โอกาส นะครับ ได้ที่ไหนล่ะนะครับ คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นทหาร ไม่เคยใช้กฎหมายหรอก แถมปล้นเขาเข้ามาอีกทำผิดกฎหมายเข้ามาเป็นนายก นั่นจะไม่มีความรู้สึกใดๆหรอกว่าเฮ้ยอันนู้นผิดอันนี้ถูกอะไรต่างๆนะครับเพียงแต่ทำแบบที่ กูเคยทำนั่นแหละ อยู่ในค่ายทหารแล้วกูจะเอาอย่างนี้ล่ะ นี่มันไม่ใช่ นะครับที่มันประเทศชาติจะมาทำเล่นๆตอนเหมือนตอนเป็นผู้กองร้อยผู้กองพัน ผู้จัดการกองพลยังไง อันนั้นตบหัวทหารมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกันตำรวจลองตบหัวตำรวจดิมันแจ้งความดำเนินคดีเห็นไหมคนละอย่างกันนะครับงั้นคุณประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยผิดกฎหมายแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้เรื่องที่จะดำเนินการใดๆก็อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ผู้รู้นะฮะหรือผู้ที่เขามีหน้าที่อะไรเงี้ยเขารู้ว่านี่ มันผิดมาตรฐานทางจริยธรรมและไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง นะครับ นะขอบคุณมากครับขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณท่านสมชัยครับ
นี่ คือ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยนอกจากพูดถึงตัวของคุณแรมโบ้แล้วเนี่ย ส่งไปถึงตัวนายกเลยหัวหน้าโดยตรงเลย บอกหัวหน้าเนี่ยก็เคยชิน
เออบอกต้องปลดนะ อืม
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเอกพัฒน์ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยยังพูดถึงคดีนี้ด้วยนะฮะบอกว่า คดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีง่ายๆ หมูหมู เอาเท้าเขี่ยก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะรับสารภาพไปแล้วว่าเป็นเสียงตัวเองแต่ไปเบี่ยงเบนว่าเป็นการพูดเล่นนะใครจะเชื่อให้เด็กป.1
เออ
ยังฟังรู้เลยว่าพูดจริง แต่ว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ก็คือ คุณประยุทธ์นะซึ่งเปิดยุทธการจัดการเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วคุณเสกสกลก็มาก่อเรื่องเหล่านี้ขึ้นคุณประยุทธ์จะรับผิดชอบอย่างไร
อา โอ้
นี่
นี่แกบอกคดีง่ายๆเลยนะ คดีหมูๆเนี่ยนะ
ดีง่าย
เออเอาเท้าเขี่ยก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เขารับสารภาพว่าเป็นเสียงพูดตัวเอง โอ้ผมฟังแล้วผมฟังแล้วผมกลัวแทนคุณแรมโบ้จริงๆ
ขนลุกไหม
เออ
คือแล้วอย่าลืมนะ
<chuckles> คดีง่ายๆเออ
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ย แกจัดการมาแล้ว2คนนะ
เออแกสอยมาแล้ว2คนเออคุณศิระโดนมาแล้ว
แกสอยมาแล้ว 2คนนะแล้ว2คนนี้แกไม่2คนแรกเนี่ยแกไม่เคยพูดแต่ว่ามันง่ายอะไรแกก็พูดเรื่อยๆแต่คนนี้แกพูดเป็นพิเศษเลยมันง่าย เอาเท้าเขี่ยก็เสร็จ
ครับ เออ นี่ครับเอาแล้วครับผมว่าตอนนี้คิดหนักแล้วเหมือนกันนะคุณแรมโบ้นะ ว่าโอ้โฮนี่ไม่น่าไปยอมรับเลย
ใช่ใช่
เออว่าเป็นคลิปเสียงตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับและนี่ก็หลักฐานยื่นมาแล้วตรวจสอบแล้ว เออ
แล้วคุณเอกพัฒน์นอกจากตรวจสอบเรื่องของเงิน15ล้านที่พูดล้อเล่นพูดทีจริงกันเนี่ย คุณเสรีพิศุทธ์บอกตอนนี้นะเดี๋ยวทำหนังสือไปถึงกกต.ขอเอกสารที่คุณเสกสกลรายงานทรัพย์สินหลังการเลือกตั้งว่าเป็นอย่างไร
อืม โอ้โฮ ครับ
ตรวจสอบทรัพย์สินด้วยแล้วเดี๋ยวใช้อำนาจกรรมาธิการเรียกเสกสกลเข้ามาชี้แจง
เออเขาจะมาเหรอแต่โดยอำนาจที่มีเรียกก็ต้องมาหรือเปล่า
อืมเขาจะมาไหม คิดว่าแกจะมาไหม
ใช่ไหมแต่จะมาหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งก็คงต้องดูกันนะครับไหนก็เรียกว่าดำเนินการเลยแหละนะหลังจากที่อาจารย์สมชัยไปยื่นแล้ว
เออ นี่
นะในการตรวจสอบ
ป๋าสั่งลุยอ่ะ
ต้องมารอลุ้นแล้วฮะ ว่า
เออ
จะเป็นรายที่3หรือเปล่านะถ้ารายที่3ก็แฮตทริกเลยละฮะงานนี้
อืม
ยิง3ประตูติดเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นจริงเมื่อสักครู่ก็เป็นคนยื่นหนังสือนี่แหละคุณสมชัยไปยื่นให้ขอให้กรรมาธิการก็คือคุณเสรีพิศุทธ์ตรวจสอบหน่อยหลังจากนั้นแกก็โพสต์เนี่ยนะฮะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับประเด็นนี้แหละลงใน Facebook นะหลักๆใจความสำคัญเนี่ยเรื่องของสลากกินแบ่งแต่มันก็สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ อาจารย์สมชัยบอกนี่ ตั้งแต่งวดวันที่1พฤษภานี่ ราคาลอตเตอรี่จะอยู่ในราคาควบคุมคือ80บาทตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหน่อยถ้าเป็นอย่างนั้นตามที่ป่าประกาศกันเนี่ยนะฮะตามที่ก่อนหน้านี้คุณอนุชานาคาสายในฐานะประธานแก้เรื่องนี้นะในฐานะที่คุณเสกสกลที่เป็นกรรมที่เป็นทีมงานเรื่องนี้พูดเรื่องนี้เนี่ยบอกจะให้อยู่80บาทให้ได้เนี่ยที่ประกาศอยู่ในพฤษภาเนี่ยงั้นช่วยพูดเลยได้ไหมพูดให้ดังๆไปเลยนะฮะอีกประโยคนึงว่า หากหลังจากวันที่1พฤษภาคมนี้ ตลอดไปจนถึงวันเลือกตั้ง ถ้าประชาชนคนไหนนะฮะประชาชนคนไหนซื้อลอตเตอรี่ เกิน80บาทขออย่าให้เลือกพรรคที่ผมสังกัดเป็นสสในทุกเขตเลือกตั้ง นี่คุณสมชัยแกบอกอย่างนี้บอกก็เห็นประกาศกันชัดนี่ว่าต้องแก้ให้ได้80บาทต้องเอาแบบอย่าให้เกินภายในพฤษภานี้เพราะฉะนั้นเดิมพันเลยไหมประกาศไปเลยถ้าหลังพฤษภาไปแล้วยังเจอ80บาทเกินเนี่ยอย่ามาเลือกพรรคผมอย่ามาเลือกพรรคที่ผมเป็นสสอยู่
อืม เออ
นะและไม่ต้องเลือกพรรคที่เสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก
อืม อืม
ประชาชนจะชื่นใจมากและจะชื่นชมว่านี่แหละรัฐบาลเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ถึงขั้นเดิมพันกันเลยว่านี่เลยถ้าเจอเนี่ยไม่ต้องเลือก
อืม
นี่แกเสนอ
เฮ้ยนี่ดีนะ
แนวทางอย่างนี้ฮะ
เฮ้ยอันนี้ดีคุณเอกพัฒน์อันนี้ดีอันนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์สมชัย
ท้าไปเลย <laughs> ท้าไปเลย
คืออย่างนี้ นโยบายหวย80บาทถ้าสมมุติว่าคุณมั่นใจว่าคุณทำได้นะ แล้วคุณทำได้จริงนะโอ้โฮเรื่องหวยนี่เรื่องใหญ่ครับ
ครับ
เรื่องหวยเรื่องใหญ่
ก็ เขาประกาศชัดน่ะคุณกุลพัฒน์เขาทุบโต๊ะอ่ะตั้งแต่เมื่อวานน่ะบอกนี่เดี๋ยวพฤษภาหลังพฤษภานี่
เออ
ขายต้องไม่ให้เกิน80ยืนยันมั่นใจไม่ปาหี่ไม่เล่นละครเขาพูดเองคุณเสกสกลพูดเองอาจจะคุณแฮงค์พูดเองอนุชาพูดเองบอกต้องเป็นอย่างนี้เพราะนายกสั่งมาแล้ว
อืม อา ครับ โอ
คุ้ณสมชัยก็เลยเสนอแนวทางให้เลยไงงั้นก็ถ้ามั่นใจจริงแก้ได้จริง ก็ท
อืมุ
บโต๊ะไปเลย มาถ้ายังมีหวยเกิน80อยู่หลัง1พฤษภาอย่ามาเลือก เอามาล่ะเดิมพันกันเลย
ใช่ เออๆดีๆๆเอา
คุณคิดว่าเขาทำไหมล่ะ
คุณเสกสกล
<laughs>
รับเลย รับเลย
เออ
รับคำท้าเลยผมเชียร์
เอาไหม เออเอาไหม
ไม่เรื่องหวยมันเป็นเรื่องนี่ผมจริงจังนะเรื่องหวยมันเป็นเรื่องซีเรียส
สักนิดหนึ่ง เออ ครับ
ใครก็ประกาศว่าจะทำ80แต่ก็ไม่เคยมีใครทำได้แต่ถ้าคุณเสกสกลคุณมั่นใจนะแล้วคุณกล้ารับคำท้านะ
อืม
แล้วคุณทำได้นะผมเชื่อว่าคุณจะได้คะแนนในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างมาก
ใช่ อ้าว ก็เหมือนที่อาจารย์สุขุมบอกไง แต่ถ้าทำได้จริงนี่คือเขาเรียกอะไรนะโบแดงเลยอะโม้ได้เลยอะคุยเออคุยโวได้เลยอะนี่ทำได้จริง
โบแดงเลย คือ
เออ
นโยบายนี้คุณคุยไปเนี่ยชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ
ครับ
ว่าคุณเป็นคนแรกของประเทศทำให้หวย80 บาทได้อะ
เออแต่เอาแบบชนิดมา3งวดนี่ไม่เอานะแก้ได้3งวดแล้วที่เหลือเหมือนเดิมไม่ได้นะ
ไม่ แต่ห้ามผมเนี่ยห้ามไปบอกนะ80
เออ
บาทที่ให้ไปซื้อหน้ากองสลากอ่ะ
<chuckles>
ไม่เอา
ไอ้อย่างงี้ทุกวันนี้ก็เป็นเออ
80 บาทซื้อหน้ากองสลากใครก็ทำได้
ครับ เอออะลองดูครับเอาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะว่ายังไง อาจารย์สมชัยเสนอมาแบบนี้แล้วนายกว่ายังไงบ้างนายกเห็นนายกวันนี้เริ่มเสียงอ่อยๆแล้วใช่ไหมกรณีนี้
ดี ใช่ๆคือนายกเนี่ยคือตอนแรกก็เหมือนจะตีปีกปกป้องโอ้แรมโบ้ลูกรักนี่นะฮะ ก็ไปไปมามาวันนี้ดูเหมือนกระแสมันชักจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะนักข่าวไปถามนายกว่าเอ๊ะนายกเอายังไงเนี่ยแรมโบ้เนี่ยเขารู้สึกว่า
อืม
ชุดกรรมาธิการท่านเสรีพิศุทธ์เขาก็รับเรื่องแล้วนะฮะมีคนไปยื่นกกต.ให้ตรวจสอบแล้วนะ นายกบอกงี้ฮะบอก ก็ให้กรรมาธิการดำเนินการ ผิดก็คือผิด
อืม
ถูกก็คือถูก เป็นเรื่องของกรรมาธิการไปยุ่งไม่ได้ผมไม่ไปขัดข้องกับใครตรวจสอบก็ว่ากันไปอ้าวนี่ฮะ
ครับ
เมื่อวานซืนยังแบบนะให้โอกาสเขาทำนะ
ครับ
เขาทำงานไหมล่ะวันนี้บอกเอาผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนายกก็เริ่มรู้ฮะ
อืม
ก็เริ่มรู้
ครับ
อย่าสวนกระแสน้ำ
ครับ พอ นายกพูดแบบนี้ผมนึกคำคุณชูวิทย์เมื่อสักครู่เลยอะ
ฮะ
เออที่คุณชูวิทย์บอกว่าอะไรนะตัวใครตัวมันแล้วกันนะโบ้
ว่า
<chuckles> บ๊ายบายแล้วนะโบ้
บ๊ายบาย
เออ และยิ่งตอนนี้เรื่องอยู่ในมือคุณเสรีพิศุทธ์แล้วด้วยเนี่ยเออมันก็ผมว่านายกแกก็คงเห็นชะตาลางๆอะ
อืม
ว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม
อะนายกก็บอกอะก็ตรวจสอบกันไปก็ให้กรรมาธิการเขาดำเนินการไปผิดก็ว่ากันไปถูกก็ว่ากันไป
ฮะ อืม
นะ
ใช่
อะ
ถูก
ปิดท้ายด้วยความเห็นคนนี้ครับคุณแรมโบ้นี่ฉายาเขาอะไรแรมโบ้อีสานใช่ไหมชื่อจริงๆเขาเดิมคือสุพรหรือว่าเสกสกลใช่ไหมฉายาคือแรมโบ้อีสานวันนี้มีอีโต้อีสานเขาออกมาให้ความเห็น
อืม
แยกให้ดีนะแยกให้ดีนะ
อา
นี่ขวามือผมนี่แรมโบ้อีสานนะซ้ายมือนี่อีโต้อีสาน คุณธีรชัยแสนแก้วสมาชิกเพื่อไทย คุณธีรชัยเป็นอดีตสสด้วยนะคุณธีรชัยบอกว่านี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนักการเมืองจำนวนมากเลยอ้างว่าเป็นองครักษ์พลเอกประยุทธ์ ออกมาปกป้องอย่างใกล้ชิดแต่สุดท้าย ความจริงเปิดเผยสังคมเห็นแล้วฮะว่าเนื้อในเนี่ยไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นกาฝากอาศัยความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์หาประโยชน์ใส่ตัวเอง ซึ่งกรณีคุณปรินาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพวกที่ทำตัวเป็นองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์ซึ่งก่อนหน้านี้คุณศิระก็พ้นจากตำแหน่งไป คุณธีรชัยแกก็เลยบอกว่า ซึ่งก็น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งว่า คิวต่อไปจะเป็นคุณเสกสกลหรือแรมโบ้ องครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์คนสำคัญในขณะนี้หรือไม่ นะจะเป็นคนต่อไปจะเป็นคิวต่อไปหรือไม่น่าเป็นห่วง
อืม
ยิ่งมีเรื่องเงินนะฮะใช้สู้กับโรงแป้งหรือที่ใช้ในการเลือกตั้งยิ่งน่าเป็นห่วง เป็นความเป็นห่วงจากอีโต้อีสานไปถึงแรมโบ้อีสานว่า
อืม ใช่
ไหวหรือเปล่า
อา
รอดหรือเปล่า
ไหวไหมเพื่อน
อีโต้เขาเตือนแรมโบ้ฮะ
อืม
ดูนะฮะว่าเป็นยังไง
เออ ครับ
อันนี้ก็เป็นความเห็นทิ้งท้ายกันประเด็นนี้นะฮะ
อา
นี่
นี่ผมนึกถึงคำคุณณัฐวุฒิอะ
ดูเดือด
คุณณัฐวุฒิแรกๆที่คุยกับแกที่แกเคยบอกว่าคุณแรมโบ้เนี่ย
อ๋ออยู่แก๊งไหนเหรอ
จำได้ไหม เออไปอยู่กับใครเนี่ยก็เป็นเรื่องทุกคนน่ะดูเอาแล้วกัน
ครับ ผมว่าตอนนี้แกก็หนาวๆร้อนๆแล้วนะพลเอกประยุทธ์นะ
<chuckles> เออ
นี่พลเอกประยุทธ์เพิ่งบอกเลยวันนี้สื่อเสนอข่าวให้สามัคคีหน่อย
ๆครับ
อย่าไปเสนออะไรแต่แตกแยก ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ